กลางคืนดวงประจำวันที่ เจ็ด สิงหาคมนี้นะครับภาระของท่านก็ยังหนักนะครับที่จะต้องตะลุยต้องฝ่าฟันอาจารย์เยอะนะครับในวันนี้ที่ท่านต้องรับมือแต่ก็เหนื่อยแล้วก็ได้รับผลตอบแทนในทิศทางที่ดีแต่สิ่งสำคัญก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์นะครับซึ่งบางทีนั้นพอท่านรู้สึกเหนื่อย อะไรมากๆแล้วก็บางทีมีอะไรเข้ามา สร้างความไม่พึงพอใจขึ้นก็จะทำให้เรียกว่าหัวร้อนหงุดหงิดง่ายได้ด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นต้องควบคุมสภาวะอารมณ์ต่างๆด้วยนะครับก็จะทำให้ท่านนั้นจัดการการงานธุรกิจของท่านนะครับให้เดินหน้าสำเร็จลุล่วงสู่เป้าหมายได้ในทิศทางที่ปลอดภัยนะครับก็สามารถรักษาสมดุลให้สู่สภาพคล่องนะครับที่จะเกิดความสำเร็จและก็นำมาซึ่งผลประโยชน์ที่ไหลเข้ามาอย่างรื่นตัวนะครับแต่ท่านก็อาจจะต้องควบคุมในสภาวะอารมณ์ด้วยนะครับรักษาสมดุลก็จะทำให้สู่สภาพคล่องในการเดินหน้าเติบโตนะครับในเส้นทางการเงินในวันนี้ของชาววันพุธกลางคืนนะครับการเงินของท่านก็เข้ามามากมายนะครับกับการที่มีงานเยอะนะครับก็ทำให้เงินหลั่งไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่องด้วยความมั่นคงแต่เงินที่หลั่งไหลเข้ามานี้นะครับก็มาจากหยาดเหงื่อแรงงานด้วยความเหนื่อยด้วยความทุ่มเทนะครับ บางท่านก็จะมีเป้าหมายนะครับที่จะต้องหาเงินมาเติมเต็มความสมดุลเกี่ยวกับการที่จะต้องชำระต้องใช้จ่ายกับภาระที่รับผิดชอบอยู่ที่มีอยู่นะครับก็จะต้องดึงดูดเงินเข้ามาให้ทันกับสถานการณ์ต่างๆนะครับ ส่วนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในวันนี้นะครับคนที่โสด ก็ยังอยู่ในสถานการณ์ของความเป็นโสดเช่นกันนะครับที่ยังต้องดูแลกับในภาระหน้าที่การงานและก็ภาระรับผิดชอบในการดำเนินชีวิตอะไรต่างๆนะครับจึงอาจจะไม่ค่อยมาใส่ใจในเรื่องของการที่จะสอดแสวงหาความรักนะครับส่วนถ้าใครที่จะเกิดความรักความสัมพันธ์ขึ้นในวันนี้นะครับก็จำเป็นสถานการณ์ของการเดินทางนะครับที่จะไป พบกับใครสักคนหนึ่งนะครับก็เหมือนบางทีก็เหมือนสายลมพัดพามาให้ได้พบได้เจอนะครับแต่ก็พิจารณาอย่างรอบคอบด้วยนะครับเพราะบางทีนั้นอาจจะเป็นความรักที่เข้ามาเป็นภาระหนักให้กับท่านได้ด้วยเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นพิจารณาอย่างรอบคอบนะครับส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์ในวันนี้นะครับความรักความสัมพันธ์ไม่ว่าอะไรก็ตามที่เข้ามาให้เป็นปัญหายุ่งยากนะครับก็จะทำให้ท่านสามารถที่จะปรับสมดุลอย่างมีคุณค่าให้เดินหน้าเติบโตต่อไป ด้วยความปลอดภัยนะครับแม้จะรู้สึกเหน็ดเหนื่อยจากหน้าที่การงานบ้างอะไรบ้างแล้วก็ทำให้รู้สึกหงุดหงิดในบางสภาวะนะครับก็ท่านก็สามารถที่จะรักษาสมดุลในความรักความสัมพันธ์นั้นให้มีความมั่นคงรื่นไหลต่อไปด้วยความเติบโตนะครับไปใต้สำรับในวันนี้นะครับของชาววันพุธกลางคืน เจ็ดไม้เท้านะครับการทุ่มเทไม่หวั่นไหวในสถานการณ์ต่างๆนะครับไม่ยอมแพ้ไม่หวาดกลัวและก็สามารถที่จะ รู้วิธีป้องกันในทิศทางที่ดีกับในปัญหาต่างๆนะครับก็จะทำให้ท่านนั้นได้พบกับเส้นทางของความสำเร็จและก็สร้างความมั่นคง ปลอดภัยอย่างต่อเนื่องนะครับเลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันพุธกลางคืน หนึ่งศู หนึ่งสองสองเจ็ด นะครับก็ขอให้จ่าวันพุธกลางคืนมีความสำเร็จมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่มีความสุขอบอุ่นและก็มั่นคงนะครับขอบคุณครับ